วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สี่กันยา
สี่ สี่กันยา
อ่าสี่กันยานะสี่กันยาเมื่อเมื่อเมื่อวานเราฉีดเราลืมปักป้ายเออลืมปักไม้ไว้ อันนี้ผมมีปักไว้นะครับ ผมปักไว้แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวกล้องมาดูนิดนึง อ่า แตงโม แตงโมนะฮะนี่คือแตงโม ลูกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สักอาทิตย์นึงแตงโมขนาดไหนไม่ปักปักไว้ปักไม้ไว้นะฮะปักไม้ไว้ แล้วอ่าดู
ตรงนั้นด้วยผู้การลูกแตงโม
อ่า แล้วดูไอ้ตรงนี้ ดูต้นนี้กันแล้วกันนะ ผมจะให้อ่าความสูงของเนี้ยประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ก็ได้ ผักชีตัวนี้ ตัวนี้เอาตัวนี้ไหมนี่ แค่นี้นะแค่นี้ แค่นี้ ดูหนึ่งวันจะขึ้นขนาดไหนนะสวัสดีครับพี่น้อง ผมธนเกตผู้การมันนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่สี่กันยาค่ะ
สี่กันยายน
วันที่สี่กันยานะครับ ก็หลังจากที่กี่โมงเนี่ยสี่โมงกว่าละก็ปิดสหกรณ์แล้วก็มาศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ทีนี้เมื่อวานเนาะเอก
ครับ
เราก็ได้ฉีดไป power ห้าแสบเรา
ห้าแสน
เริ่มตั้งแต่อ่า Big Top Root Team แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อวานเนาะเราก็เริ่มฉีดดูนะทดทดทดสอบดู
ทีม ครับ
ก็มีอยู่ห้าตัว
ห้าตัว
อ่า Root Top Big Power Team พัท
ทีมพัด
แล้วก็เอฟเฟก
ครับ
แล้วก็ที่ในอ่าสวนผักสวนครัวของคุณย่านะครับ เราก็มีพืชหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าหอม มีผักชีลาว มีมะเขือ มีบอน มีถั่วฝักยาว มีพริก นี่วันนี้ย่าเก็บให้พี่น้องละนะ ถ้าดูอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูที่เราทำตำหนิว่าเมื่อวานเราทำตำหนิด้วย
ครับ
ว่าอ่ามันสามารถยืดด้วยโอ้โหวันวันวันนั้นเกือบคืบเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูการอ่าเปรียบเทียบกันระหว่างเมื่อวานกับวันนี้ จากดูด้วยด้วยสายตาเนี่ยดูใบดูอะไรปุ๊บรู้สึกว่าสดชื่น แม้กระทั่งพริกเองนะฮะพริกอ่าส่วนหนึ่งก็เริ่มแทงอ่าถอดยอดแทงดอกอะไรก็เริ่มดี แล้วก็ดูจากเม็ดนะฮะเม็ดก็เริ่มตึงขึ้นเต่งขึ้นนะฮะและใหญ่กว่าเดิมนะครับแค่วันเดียว วันเดียวพี่น้องยังยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนมาก เดี๋ยวอีกประมาณสักเจ็ดวันนะวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาอ่าช่วยกันถอนหญ้าอ่าถอนหญ้าดูดูดูอะไรนะในแปลง แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สี่กันยาค่ะ
สี่กันยาค่ะ
สี่กันยาสี่กันยาเดี๋ยวเราอีกสักประมาณสักอ่าอีกเจ็ดวันเนาะ
ค่ะ
อีกเจ็ดวันนะวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสิบเอ็ดเนี่ยเราก็จะพาพี่น้องมาดูความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เจ็ดวันแล้วก็สิบห้าวัน แล้วก็วันอีกวันนึงคือวันที่สิบเก้าที่ผมจัดตัวแทนอบรมตัวแทนนะครับแม้กระทั่งดูตรงนี้ครับพี่น้อง ดูมะเขือการแทงแทงยอดของมะเขือเห็นไหมแทงนะดูแทงแทงยอดแทงอะไรนะก็ใบก็ก็เริ่มสดชื่นขึ้นเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ตรงนี้เลยนะมาดูตรงนี้นะฮะ เมื่อวานตรงนี้เราฉีดหมดนะครับฉีดหมดเลยนะฮะดูฉีดหมดนะฮะตรงนี้ก็ฉีดหมดดูการแทงช่อมันนะฮะดูแทงแทงแทงช่อ นะฮะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวซูมแล้วก็เปรียบเทียบกับเมื่อวานภาพเมื่อวานกับวันนี้ นะครับ แม้กระทั่งตรงนี้เองนะฮะเห็นไหมฮะ ดูใบใบจะรู้สึกว่าจะตั้งและหนาแล้วก็ใบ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 ถอดยอดออกมาใหม่เขียวนะ เราสามารถดูดูได้ว่ามันมีสองใบนะฮะแค่วันเดียวแค่วันเดียว อ่าแค่วันเดียวนะฮะแค่วันเดียว แค่วันเดียวนะฮะวันเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นได้ได้ชัดเจนมาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ตรงนี้จะเห็นว่า ดอกพริกแล้วก็ต้นพริกเริ่มใหญ่ขึ้นนะเมื่อเช้านะกับ ตอนนี้ฮะชัดเจนมากนะต้นนี้นะต้นนี้ เมื่อวานก็เก็บภาพไว้อยู่นะ แม้กระทั่งตรงนู้นก็มาดูรู้สึกสดชื่นขึ้นนะฮะแล้วก็ให้ถ่ายตรงนี้ เมื่อวานนี้ยัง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 ไม่เห็นความเขียวอะไรมากมายนะวันนี้เริ่มเริ่มเห็นได้ชัดแล้วก็ตรงนี้มันเป็นผักคะน้านะครับที่ที่ที่ผมพูดว่าถ้าสภาพอย่างเงี้ยการเก็บขายก็คงจะลำบากอยู่นะฮะ ให้ดูนะฮะให้ให้ดูต้นรู้สึกว่าใบเขาก็จะคลี่ขึ้นอะไรขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะคนละเรื่องเลยนะฮะดู ดูผักตรงนี้นะฮะ จากที่ย่าบอกว่าเออคงไม่ได้ขายละเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมว่าได้ขายแน่นอน เดี๋ยวลำต้นอะไรก็ใหญ่ๆขึ้นนะดู แค่วันเดียวความแตกต่างของวันเดียว แล้วก็ดูเรื่องของ อ่า ยอดของ ฝักนะฮะเริ่มเริ่มมาละเริ่มมาละแล้วก็นี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง เมื่อวานนะฮะเมื่อวาน เมื่อวานเองอะผมจะทำเครื่องหมายไว้ที่ที่ที่ผมอ่าอ่าดึงดึงดึงกล้วยแล้วก็เชือกกล้วยแล้วก็เอามาเอามานี้ปุ๊บแค่วันเดียวนะฮะ ยอดนะฮะ ยอดเขาจากตรงนี้มาเนี่ย ขึ้นมาขนาดนี้เลยจากยอดขึ้นมา จากจากนี้วันเดียวนะฮะในวันเดียว วันเดียวเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไว้อีกอีกที อืม อืม อันนี้วันที่สองวันที่สองอยู่ขนาดนี้ อ่าวันที่สอง วันที่สองขึ้นมาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าพอสักเจ็ดวันนะครับ อันนี้อันนี้วันวันแรกเมื่อวานวันนี้วันนี้ เดี๋ยวอีกสักเจ็ดวันผมว่าอยู่นี่ยอดเนี่ยครับแล้วก็พุ่มเนี้ยเดี๋ยวซูมเอานี่เป็นเป็นหลัก เดี๋ยวซูมเนี้ยผมว่าพุ่มเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัวนะอีกเท่าตัว นะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูบวบนะฮะมันมาดูบวบกัน